นี่เสียบปุ๊บแจ้งปั๊บ มืดแล้วมองไม่เห็น ดีนะวันนี้มีไฟฉายน้องเบนนำเสนอของ osuka 2N1 เปลี่ยนหัวได้ เกาะก็ได้เนี่ย เกาะก็ได้ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยเนี่ย จะสอยลำไยก็เอยมันมืดแล้วมองไม่เห็นหน เริ่มเฒ่าแล้วดา มีสถานแบตบอกด้วย โอ้ สว่าง สว่างเห็นหนเลยนี่ตานี่ มองเห็นเลยนี่ พอดีหาลำไยกิน เก็บลำไยกินตอนเย็นมันจะกรอบหวานดิ เพราะว่า โอ้ สว่างดีนะน้องเอ้ย เวลาไฟดับนี่ช่วยได้เยอะ นี่ เห็นหนเลย เหมาะเลยครับ เหมาะเลย
เนาะ
มีปรับได้ด้วย เดี๋ยวจะเอาแจ้ง จะเอาสว่าง นี่ ปรับได้ด้วย มีสามระบบ ถอดหัวได้ดา นี่ ถอดหัวได้เด้อ จะเปลี่ยนเป็นแบบตัวใหญ่ก็ได้ นี่ เสียบปุ๊บแจ้งปั๊บ สนใจติดต่อน้องเบนได้เลยครับ